สวัสดีครับวันนี้เทอรัวก็จะพามาหว่านแหเหมือนเดิมอันนี้จะเป็นบ่อใหญ่นะครับอันนี้คือเดี๋ยวแนะนำอีกอย่างหนึ่งครับจะได้นี่ครับ
อืม
อันนี้คือที่นั่งที่เราทำนะครับ คลิประเบียงริมสระครับ
ระเบียง อืม
ไอตัวนี้หมด ใช้แผ่นในพื้นดูล่าบอร์ด ใช้ทั้งหมด13แผ่นนะครับตกไป รวมเบ็ดเสร็จเลยนะครับเฉพาะตัวเนี้ย 8,000 นะครับทั้งเหล็กทั้งโครงอะไรนะครับทำเบ็ดเสร็จเลย 8,000 ไอเนื้อที่ก็ตามแผ่นไม้เลยนะครับ ก็น่าจะเป็น3 คูณ 2ครับ กว้าง2ยาว3เมตร โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาหว่านแหกันนะครับ สระนี้จะลึกหน่อยนะครับ แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า นะครับไอ้บ่อนี้ต้องรวดเร็วนะครับงั้นไม่ทัน
เจ้าจะหวานได้บ่ ตายแล้ว แต่ตัวน้อย
เป็นไซส์เลย
อะไร อุ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ใครทิ้งขวดมา ใครทิ้งขวดมาเนี่ย
ไอ้ใหญ่ๆนึกว่าปลาไม่ใช่นะ
ใช่มันเป็นไปใหญ่
<laughs> ที่ไหนได้
โม ครับ อันนี้ก็ผลงาน
<laughs>
เราก็นึกว่าปลาใหญ่หว่านเจอขวด อันนี้ครับ อันนี้ก็หว่านแค่พอกินนะครับ อันนี้แค่เอามือให้เฉยนะครับ
นี่
อันนี้เราไม่ได้เอาเยอะนะครับ อันนี้เราเอามือไว้
เอาพอกินโอ้ยได้แต่ตัวน้อยๆอันนี้ก็มีทั้งจิตรลดาแล้วก็ปลานิลแปลงเทศนะคะ
ครับ ครับแปลงเทศ อันนี้รวมมิตรครับ คือ
แต่ว่าก็ยังไม่โตเนาะเพราะว่า ยังปล่อยไปได้ไม่กี่เดือนนะคะ ก็ยังไม่โตเท่าไหร่
ใช่ครับ
ที่ยังไม่โตก็ไม่ค่อยได้กินอาหาร <laughs>
<laughs> ไม่ค่อยได้มาให้มัน
อาทิตย์หนึ่งก็มาให้ครั้งหนึ่งสองครั้งนะคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ